ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินข้าวกัน จะเห็นได้ว่ามากันครบทั้งภาคเลยนะครับ เนี่ยครบทั้งภาคเลยวันนี้ที่เรามากันเนี่ยนะเนี่ยครบหมดนี่นุกนี่ต้นแถวก็คือพี่ตา คนถ่ายก็คือผมเองนะลองนับดูสิทั้งหมดเก้าคน จะถ่ายอะไร
ถ่ายนายไง
อ๋อโอเคเห็นไหม
โอ้นั่นนั่นนะ
แม่ เห็นว่าวันนี้เรามากันทั้งภาคเลยนะครับเพื่อจะไป
อ่า
ทานข้าวที่ยูเนียนกันนะครับ
อ่า
นะฮะ
แนะนำสมาชิกหน่อยสิ
สมาชิก
<laughs> ไม่ต้องแนะนำ
ว่าจะเป็นอันนี้อันนี้พี่ตา อันนี้นุกอันนี้พี่ต๊อบหัวหน้าภาคนะครับอันนี้อันนี้เละอันนี้ก็
เออ อ่า
อ๋อถ่ายวิดีโอไว้เลยเหรอคะ
พี่โอ แล้วก็พี่ชูเราคณะบดีแล้วก็อาจารย์วีระวัฒน์คนสุดท้ายนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่จะรวมกันได้ครบขนาดเนี้ย
ถ่ายให้ประกรณ์ ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเรา นานๆจะนานจะครบนะปกติจะขาดไปคนนึงสองคนมั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คราวนี้ครบจริงๆเลยนะแล้วเราก็จะไปกินข้าวที่อยู่เนี่ยกัน
อ่า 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 โอเค
ทาง
ตึ๊ด ตึ๊ด เฮ้ยมันไม่ยอมหยุด